จ้า เบิ่งปลาจ้า ปลาอยู่มัจฉา อยู่สวนอาหาร เขาเจ้าเลี้ยงปลาไว้ มีแต่ตัวใหญ่ ปลาให้อาหารปลาจ้า
นี่กินลงแบบนี้ผักสะระแหน่
<laughs> โทรศัพท์ตกลงนี่ก็คือสิใจอยากหัวเนาะบัด
คือไม่แล้ว
<laughs> ให้อาหารปลา อาหารปลา
จะมาเคียงผมไม่สำเร็จกว่าทุก ให้ไปซื้อ
ปลาเผือก ปลาอีหยังเหรอ ปลาเผือกไหม ปลาดุกเผือก ปลาดุกเผือก
ตัวใหญ่ๆจ้ะ
หรือปลาอีหยังวะ
ปลาอีหยังก็เขาเอิ้นปลาจาระเม็ดนี่
ก็บ่รู้เด้อจ้าว่าปลาหยังเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ยายฉ่ำ
หน้าเหลี่ยมไปนะ
<laughs> กินอิ่มแล้วพากันยิ้มแข้วรวยลายรวยลายอยู่ <laughs> อยู่คนละแก่ละมุม
กินข้าวอิ่มค่อยมาเนาะ
อยู่คนละแก่ละมุม
ติดปากก็สั่ง
คนละแก่ละมุม กินอิ่มแล้วมึงดู เอา
กินข้าวจนอิ่มแล้วค่อยมา มันก็บ่ได้แล้ว
คนละแก่ละมุมไปเลย
แต่จังซี่ละ จังซี่ละ
ปลา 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 เยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อย่ามาห่วงไม่ใหญ่นะกูเด้อ บ่กิน เพิ่นไปบ่ไป
ดูปลา ดูปลา ดูปลา
เดี๋ยวไปโทรบอกว่า
ดูปลาและดูปลา ดูปลา ดูปลาเด้อจ้าเด้อ พุ้นนะ
ดวงทิมฮอตแล้วเนี่ย
ทิมผักสะระแหน่ให้ปลาจ้ะ
เขาจะติดป้ายไว้อยู่ด้วยว่า ห้ามโยนของ
ว่าแล้วยายดวง
ติดไว้อยู่
เจ้ายังสกปรก แต่ว่าแนวมื้อนี้ได้อยู่
มันสิเน่า
อันปลากินได้อยู่ แต่ว่าอัน
ปลาเยอะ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  อยู่ที่มัจฉา อยู่ที่สวนอาหารมัจฉานะจ๊ะเด้อ เบิ่งปลาดู ปลาเขาเจ้าเลี้ยงไว้
น้ำเพิ่นสิเน่า พ่อ พ่อ เอาเขาสิมากินอยู่ เขาบ่มีผัก